กิจกรรมความเพียรครั้งที่ หกสิบเจ็ดจุดสอง ครับ อาคูปัญจสิโขเจวะติมปุรุสุริยวัสสาเอเตจระจาโน คันธภาสหราชุภิโมทามานาภิกามุภิกุนังเสมติงวนัง อาถาคูนภาษานาคาเวสาราชาตัญชกา กัมพลสัตตละอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาตตะละทาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาภคีวิสุทธาจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตราสุปนาอิติเตสะนามังอาภะอินาธานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปยันตานาคาสุปันนา สนมังกังสุพุทธังชิตาวชิราหเตนะสมุทังอสุราชิตา ภัตโรวัสวะวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธนาคเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิพุทธานังพระเปเวโรจนะมกาสนหิตวาปลิงเสนังลาหุปัทธมุปาคมุงสมาโยธานิพัทันเต ภิกขุนังเสติงวนัง อาปูตเทวาปฐวีจัตเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมตยัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวานิสัสสิโนทเสเตสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกามวิกุนังสิติงวนัง เวนทุจเทวาสาลีจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวาอาคูมันตวราหากาวสุนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททเสเตสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกามภิกุนังสิติงวนัง อาถาคูสาปูเทวาชลามกิสิขาริวะอริตกาจโรชาจาอุมมาภุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุริยะรุจิราอากูอากูวสวะเนสิโนทเสเตสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกามุภิกุนังสิติงวนัง สามนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขีตาปาสุสิกาอากูอากูมโนวตุสิกา อาตาคูระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตสหกายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตทิมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกุนังสิติงวนัง สุกาคารุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสห โอทาตคันหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสธามัตตาชาลคชา มิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปาชุโนโยทิสา อภิวัสติเสเตสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสติงวนัง เขมิยาทุสิตายามาคาตกาจยสัสสิโนสัมพิติสัมพิตกาลมาเสธาโชตินามาจัสวา นิมานาราติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทัสเสเตสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตวันวันวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนะตวนิโน นามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเลสัทธิสาสหปวุฒทชักขิมากีรังโอคาตินนามนาสวัง ทักเขโมคาตรังนาคังชันทวะอาสิตาติตัง สุปัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภาคาสมิติวนัง สหัสพมะโลกานังมหาพัมมาพิติตติ อุปปโนชุติมันโตพิมาคโยยสัสสิโสทเสสะอิสราอาคูปัญเจกวัสสวัติโน เตสัญจะมัทโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสิเทเทเวสภมะเก มาลาเสมาภิกามีปัสสะกานัสสามันทิยัง เอถะคันทถะปันทถะลาเกนะพันธมทุโว สมันตาปริวาเรถามาโวมุจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังคตวานะเรเถระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนยังยันโตสวิจุโก ตถาโสปปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวคิตวาจักขุมา ตโตมัตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลาเสนาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกโว เตจะตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาราเกหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิจยุง สเพวิชิตาสังคมาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจาตุจาตุโลกา คัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสามชัยยะประสิทธิพวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชัยยะคาโคลคนนิสัยนิไรสายเสนาบุราช พระนาราชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเกทนาคีปิศาจภูตากาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรกีชัยยะสิงคีสุทธาทานมุขชา ชัยยะวรุณมุขสาตาชัยชัยยะ จัมปาทินากุลคันโตชัยยะคัจโกนตุรงสุรากาภุชงศิละ พยคาติภาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินารดี ชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะธรณีตเลสทาสุชยา ชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะมังคราชลัญญาภวเก ชัยยะวรุณยะเขชัยยะรักเสสุรภุชเตชา ชัยชยพามเมนทคานาชัยชยราชาธิราชาชัยชัยยะปัทวิงสัพพังชัยชยอรหันตาปัจเจกาพุทธสาวัง ชัยชยมเหสุโรหรุนเทวา ชัยยะมหาพัมมาสุรโขชัยชยนาโคเวโร นาโควิรุณหโกวิรูปโขพยัญชมาโนวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวาลุโยปิจะอาคิวา วายโยจะปาชุนโหกุมารโรตตระทโกอาถารสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโมพันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธศาสิริมโตยังมัสสะปาปิมโตปรายโยโหสยังโพธิมันเตวมุทิตาเจรธาปมคนาเมสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตยังมัสสะปาปิมโตปรายโยโหสยังโพธิมันเตปโมทิตาเจรธา อินทคนาเมสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตยังมัสสะปาปิมโตปรายโยโหสยังโพธิมันเตปโมทิตาเจรธา เทวคนาเมสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตยังมัสสะปาปิมโตปรายโยโหสยังโพธิมันเตปโมทิตาเจรธาสุปนคนาเมสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตยังมัสสะปาปิมโตปรายโยโหสยังโพธิมันเตปโมทิตาเจรธา นาคคนาเมสิโน ชโยปิพุทธศาสิริมโตยังมัสสะปาปิมโตปรายโยโหสยังโพธิมันเตปโมทิตาเจรธาสภามคนาเมสิโนเชนโตโพยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปาลังเกสีเสปฏิวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปมุตติ สุนัขตังสุมังคลังสุภปาตังสุติตัง สุขโนสุบุโตจายุสิทังสมาจาริสุปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักกินังปทักกินังปโนกัมมังปณิจิเตปทักกินาปกินานิกตวาละลพันตันเตปทักกิเน เตอัฏฐรธาสุขิตาภรุณหาพุทธศาสเน อโลคาสุขิตาโหนทัสหสพเพยาติภิสุนันตุพนโตเยเจวะสมิงทาเนอธิคตาธิกายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละคันตุสัพพสัตนังละคันตุเชนะสาสนัง ยาคจิปัฏนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรธา ยุตตกาเลภวสันตุวสังวสาวราหกา โลกาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัสสพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง